สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจซี่จะมาแนะนำคะน้าหมูกรอบ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีคะน้า สี่ร้อย กรัม หมูกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมสับ ยี่สิบ กรัม พริกแดง สิบ กรัม อันดับแรกนำหมูกรอบของเราเอามาเชือดเป็นชิ้นๆก่อนเลยหลังจากนั้นเราก็มาเหลาคะน้ากันเลยจ้า เปลือกข้างนอกเนี่ยต้องเหลานะคะ ไม่งั้นมันจะแข็งตอนกินมันจะไม่อร่อย ค่อยๆเหลามันเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็เชือดเป็นชิ้นๆเลย หลังจากนั้นอย่าลืมแยกใบคะน้ากับก้านคะน้าด้วยนะคะ เทน้ำลงไปใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ รอจนน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ก้านคะน้าลงไปต้มก่อนเลย หก นาที หลังจากนั้นเราค่อยใส่ใบคะน้าลงไป ต้มจนสีของใบคะน้าเป็นสีเข้มก็พอแล้วนะคะ ประมาณ สิบ นาทีอย่างนั้นอ่า สีเข้มประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เอาขึ้นมาได้เลยจ้า หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในน้ำเย็นจัดเลย วิธีนี้จะทำให้คะน้าของเรากรอบอร่อย หลังจากนั้นเรามาทำเครื่องปรุงกันเลย ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยน้ำเปล่า สองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ โอเค วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาลงมือทำกันเลย เตรียมกระทะให้ร้อน ใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะคะพอกระเทียมได้ที่แล้ว เราก็ใส่ซอสของเราลงไปได้เลย พอซอสของเราเริ่มเดือด เราก็ใส่หมูกรอบลงไป อย่าลืมผัดให้เข้ากันก่อนหน่อยนึงนะจ๊ะ ให้หมูกรอบดูดน้ำซอสของไปให้เต็มๆเลย หลังจากนั้นก็ใส่คะน้าลงไปเลยจ้ะ คะน้าต้มสุกแล้วไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดแป๊บนึงก็พอ พอให้น้ำซอสของเราเข้าไปในตัวเนื้อคะน้าก็เพียงพอแล้ว ผัดผัดคลุกเคล้าให้พอกันก็ได้แล้วจ้ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแดงลงไปเลยเป็นขั้นตอนสุดท้าย ผัดผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คะน้าหมูกรอบ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย ขอบอกอร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วย ทุกคนลองทำตามดูนะจ๊ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะทำอะไรทาน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย